นี่ นี่เป็นเนื้อไก่นะครับ
เห่าหอนอยู่ฝั่งฟากบริเวณยอดป่าไผ่ข้างบนนู่นเลยนะครับ
ผมมีลูกบอลไว้อยู่นะครับ ลูกบอลนี้พร้อมจะปะทุทำงานแน่นอนนะครับผม
สวัสดีพี่พี เอฟ ซี ทุกทุกท่านกันเลยนะครับผมอยู่กับผมวันนี้พุทธนะครับ ในวันนี้เองผมได้เดินทางมายังในพื้นที่ป่าเบญจพรรณนะครับ ก็ไม่ได้มานานครับพี่ๆแห้งแล้งลงไปมากเลยนะครับ ซึ่งวันนี้เราจะมาหาสร้างที่พักกัน และวันนี้ผมไม่ได้มาท่านเดียวนะครับ พาเจ้าเสือมาเป็นเพื่อนในการเดินทางครั้งนี้ด้วย เดี๋ยวไว้ นี่เลยนะครับ เพิ่งจะวิ่งกลับมาเมื่อสักพักไม่นานนี้นะครับ ไปควบฝูงไก่ป่ามานะครับ แล้วก็อุปสรรคหลักเลยที่เรามาในครั้งนี้น้ำไม่มีครับพี่ๆผมเองก็ต้อง อ่า หาแบกสัมภาระมานะครับ เต็มที่เช่นกัน โดยเฉพาะน้ำเนี่ยขาดไม่ได้เลย เดี๋ยวเราจะไปหาพื้นที่ทำเลสักจุดหนึ่งนะครับ แล้วก็จะเลือกสร้างที่พักนอนกันในค่ำคืนนี้นะครับ เป็นป่าเบญจพรรณที่แห้งแล้งลงไปมากเลย รู้สึกว่าปีนี้ค่อนข้างที่จะแล้งไวนะครับ นะแล้วก็ อีกไม่เร็วๆนี้ผมคิดว่า น่าจะเกิดไฟป่านะครับ น้ำไป ซึ่งผมคิดว่าเราน่าจะลงมือทำ ที่พักณจุดนี้นะครับจะเป็นด้านข้างของกอไผ่กอใหญ่กอนี้เลยนะครับผม นะซึ่งจะ ทำเป็นที่พักยกพื้นสักหน่อยนึงเดี๋ยวต้องลงมือทำกันแล้วนะครับตอนนี้เรา เสียเวลาไปค่อนข้างเยอะแล้วนะครับผม เป็นช่วงเวลาเกือบจะบ่ายสองโมงแล้วด้วยกัน นะเจ้าเสือเองก็ดื่มน้ำ เสร็จแล้วนะครับ ไปเดี๋ยวลงมือทำกันเลยครับ <laughs> โอเค ห้าโมงเย็นแล้วนะครับ ป่าเริ่มที่จะมืดเข้ามาแล้วนะครับ แล้วก็ตรงจุดนี้เองเหลือ ขั้นตอนที่ผมต้องกางผ้าใบต่อนะครับ เพื่อที่จะป้องกันน้ำค้างในการนอนของผมและเสือ ในค่ำคืนนี้กัน นะครับ เดี๋ยวจะให้ทุกคนดูกันนะครับที่เราจะนอน ตรงนี้จะเป็นที่นอนของเจ้าเสือนะครับ ซึ่งผมได้ขึงไว้สี่มุมสี่ด้านนะครับ เป็นรูปแบบตาข่ายนะครับผมเสือจะนอนด้านข้างผมเลย แล้วก็ตรงนี้จะเป็นที่นอนของผมนะครับ จะอยู่ฟากฝั่งนี้ ซึ่งตรงนี้ผมคิดว่าต้องก่อไฟกันก่อนนะครับ ก่อไฟหุงข้าว ในช่วงระยะที่ผมทำเนี่ยคงต้องทำผสมกันไปด้วยนะครับ หุงข้าวไปด้วยทำกับข้าวไปด้วย แล้วก็อาจจะ ทำช่วงโครงหลังคานะครับ เอาไฟชีต มามุงหลังคาอีกทีหนึ่งที่เราจะนอนกันในคืนนี้ นะครับ เดี๋ยวลุยกันต่อเลยครับพี่ๆ เดี๋ยวมันจะ มืดไปมากกว่านี้นะครับ เพราะว่าป่าไผ่แถวๆนี้เนี่ย แสงแดดอยู่ ฟากฝั่งของยอดไม้ที่นู่นแล้วนะครับ ฝั่งนู่นแล้วนะครับผม มา ก่อไฟกันก่อนเลย ผึ้งเยอะมากๆนะครับ โดยเสือเองก็ นอนเฝ้าผมไม่ห่างเลยนะครับ อยู่ตรงนี้ นะครับ เดี๋ยววันนี้ที่ผมจะแกงกินนะครับ ก็คิดว่าจะ แกงไก่นะครับพี่ๆ เตรียมไก่มาสองน่องนะครับ แบบนี้เลย จะหลามไก่ในกระบอกไม้ไผ่นะครับ นี่ผมเลื่อยเตรียมไว้เรียบร้อยละ มาเดี๋ยวต้องหั่นไก่กันก่อนนะครับ แล้วก็ใส่เครื่องปรุงต่างๆ ใส่เครื่องแกงลงไปนะครับ นี่นี้เลยนะครับพี่ๆ เติมน้ำไปได้เลยนะครับผม สมุนไพรแล้วก็เครื่องปรุงต่างๆเนี่ยที่ผมใช้หลามไก่ในกระบอกไม้ไผ่วันนี้นี่จะมีพวก หอมแดงนะครับต้นตะไคร้ แล้วก็พวกพริก แห้งนะครับผมส่วนอันนี้เป็น ใบโหระพา นะครับแล้วก็ตามด้วยใบมะกรูดอีกทีหนึ่ง โหใส่หลายอย่างเลยนะครับใส่หลายอย่างก็ มันก็จะทำให้ หอมนะครับพี่ๆ โดยตอนนี้เราเหลือรอให้เขาเดือด แล้วก็พวกน้ำปลานะครับชูรสน้ำตาลรสดีต่างๆคอยตบท้ายทีหลัง ครับตอนนี้เอาให้ไก่แล้วก็ทุกอย่างเนี่ยมันสุกก่อน เป็นที่นอนนะครับพี่ๆ เพียงแค่เรา บิดเกลียวตรงนี้นะครับ บิดให้มันออกเนี่ย ลมก็จะ ดันเข้ามาเองโดยอัตโนมัตินะครับ ปล่อยทิ้งไว้แบบนี้เรื่อยๆนะครับเขาก็จะพองตัวขึ้นเรื่อยๆ ไม่ต้องกลัวเจ็บหลังแล้วนะครับต่อไปนี้ นะนุ่มสบายแน่นอนนะครับส่วนจุดด้านนี้เนี่ยจะเป็นหมอนนะครับเดี๋ยวผมต้องเป่านะครับช่วงจุกนี้อีกทีหนึ่ง แต่เราเป่าไม่นานหรอกครับพี่พี เอฟ ซี ครับเราเป่าพักเดียวเขาก็ เอ่อโป่งขึ้นแล้วนะครับ ก็เสร็จกันไปแล้วที่พักนะครับกางไฟชีตในลักษณะนี้นะครับผมที่แรกผมตั้งใจจะทำเป็นโดมนะแต่มันมืดมากแล้วนะครับก็เลย เอาแบบง่ายๆดีกว่านะครับแต่ที่รู้กันน้ำค้างได้แน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ เดี๋ยวจะลงไปดูหลามไก่ในกระบอกไม้ไผ่นะครับไม่รู้ว่าเนื้อไก่เนี่ยสุกดีแล้วหรือยัง หากสุกแล้วก็จะมากินข้าวกันแล้วครับพี่ๆในตอนนี้ อืม ควันโพยพุ่งกันเลยนะครับผม น่าจะเดือดนานแล้วนะครับเดี๋ยวลองชิมสักนิดนึงนะครับพี่ๆเป็นยังไงกันนะ อืม ถือว่าใช้ได้เลยนะครับ <coughs> ผมคิดว่าน่าจะสุกแล้วนะ เดี๋ยวเติมรสดีไปสักหน่อยหนึ่ง แล้วก็ได้ใส่พวก อันนี้ลงไปด้วยนะครับ หมูยอ ชิ้นหนึ่งครับ อืม มีแต่กลิ่นสมุนไพรต่างๆนะครับ หลามไก่นะครับโอ้ยสุกจน เนื้อเนี่ยร่อนหมดเลยนะครับผม ดูครับ น่ารับประทานมาก โอเคสุกเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวกินข้าวกันแล้วนะครับ ว้า ทุกอย่างเรียบร้อยแล้วนะครับผม กลิ่นเนี่ยหอมเครื่องเทศที่ผมใส่ลงไปมากเลยนะครับ โดยเฉพาะกลิ่นตะไคร้เนี่ยจะออกนำเลยนะครับพี่ๆ นี่ อืม อาจจะกินแบบ ดูเลอะเทอะนิดนึงนะครับพี่ๆเพราะว่า ป่าที่เรามาวันนี้เนี่ยมันไม่มีน้ำนะครับ น้ำที่ผมเตรียมมาเราก็ต้องจำกัดนะ มือของผมที่มันดำๆเนี่ยมันเลอะพวก ยางเถาวัลย์ที่ผมสร้างที่พักนะครับ เดี๋ยวก่อนจะกินอะไรเสร็จก็ค่อยล้างอีกทีหนึ่ง สุดยอดเลยครับผม เป็นแกงที่อร่อยมากๆ กินข้าวเสร็จกันไปแล้วนะครับผม ทั้งผมเองแล้วก็เจ้าเสือนะ นี่ น้ำของเราตอนนี้เนี่ยเหลือแค่ขวดครึ่งนะเสือ เก็บไว้พอเดินทางพรุ่งนี้เช้าก่อนกลับอีกทีนึง เดี๋ยวรอให้ย่อยสักนิดนึงนะครับเดี๋ยว ผมจะอุ้มเจ้าเสือขึ้นยังบนที่นอนนี้ละนะครับ นี่ครับพี่ๆพอแล้วมันป่องลมเนี่ยมันก็จะ พองๆไว้แบบนี้เลยนะครับผมนี่ นุ่มแน่นอนนะครับนอนในคืนนี้นี่ไม่ต้องกลัวเจ็บหลังเลยนะครับ โอเคเดี๋ยวมีดนี่ผมจะไว้ด้านข้างใกล้ๆบนหัวนอนนี้นะครับ
เมื่อสักครู่ใหญ่ๆนี้นะครับ มีเสียงหมาจิ้งจอกหรือหมาป่านะครับพี่ๆเห่าหอนอยู่ฝั่งฟากบริเวณยอดป่าไผ่ข้างบนนู่นเลยนะครับ ผมไม่รู้ว่าฝูงเขามีกี่ตัวนะครับผม แต่เมื่อกี้เนี่ยฟังจากน้ำเสียงแล้วนี่ น่าจะมีอยู่หลายตัวนะครับ โดยเจ้าเสือเมื่อกี้นี้หน้าตั้งหูผึ่งกันเลยทีเดียว น่าสงสัยจะไม่เคยได้ยินเสียงนะครับ ผมคิดว่าคืนนี้เนี่ยเราจะ นอนหลับลึกนี่คงจะไม่ได้แล้วนะครับพี่ๆ เหมือนเราเข้ามาอยู่ในถิ่นของหมาจิ้งจอกนะครับ เงียบไปละ ตอนนี้เพิ่งสองทุ่มนะครับ ผมคาดว่าดึกๆอีกเนี่ย เขาต้องหอนอีกเป็นแน่นะครับผม ฝูงหนึ่งเลย เสือ ต้องเป็นเวรยามนะคืนนี้ จะหลับลึกไม่ได้นะ ตอนนี้อากาศไม่ค่อยหนาวมากเท่าไหร่นะครับพี่ๆ ให้ผมคาดเดานี่น่าจะอยู่ประมาณสัก ยี่สิบสามหรือยี่สิบสี่นี่แหละ องศาได้นะครับ ไม่รู้ว่าดึกๆจะหนาวหรือเปล่า แต่ว่าไฟชีต ด้านข้างนี้ผมป้องลมไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ เพราะว่ารู้สึกเหมือนลมจะพัดผ่านเข้ามาในช่องนี้อีกทีหนึ่ง เดี๋ยวยังไงคืนนี้ผมจะ ไม่ดับตะเกียงไฟนี้นะครับ เดี๋ยวจะหรี่อ่อนๆไว้ครับพี่ๆต้องฟังดูเรื่อยๆนะครับผม เพราะว่าพวกหมาจิ้งจอกนี้เป็นสัตว์ป่ากลุ่มหนึ่งที่มักจะ ล่ากันเป็นฝูงนะครับ แต่ก็หายห่วงครับ ยังไงเกิดมีอะไรฉุกเฉินเนี่ย ผมมีลูกบอลไว้อยู่นะครับ ลูกบอลนี้พร้อมจะปะทุทำงานแน่นอนนะครับผม
ตอนนี้ผมอยู่คนเดียวนะครับ ไม่รู้ว่าเจ้าเสือเนี่ย กระโจนโดดลงจากที่นอนเขานะครับ ตั้งแต่ยังไม่เจ็ดโมงเช้านะ ไม่รู้ว่าไปวิ่งไล่ตามอะไรนะครับ โดยตอนนี้ยังไม่กลับมาเลยนะครับ น่าจะไปไล่กรวดไม่ไก่ป่าก็ไก่ฟ้านี่แหละครับพี่ๆ เพราะว่าเมื่อเช้านี้ผมได้ยินเสียงฝูงไก่ฟ้า นะครับ อยู่ในใกล้ๆนี้ด้วยนะครับ เมื่อคืนนี้อากาศกำลังดีครับ ไม่หนาวมากจนเกินไปนะครับผม อ๋อ อยู่ฝั่งนู่นครับพี่ๆ เสือ เสือ น่าจะไป วิ่งไล่ตามอะไรสักอย่างหนึ่ง ป่าไผ่ตรงนี้นี่เสียงกิ่งไม้หักเยอะมากๆเลยนะครับ เมื่อคืนนี้ได้ยินเสียง ไม้หักเนี่ย คือเป็นช่วงระยะติดต่อกันเลยนะครับผม เสือไปไหนมา หืม หน้าไปคลุกอะไรมาฮะ โอ้โห ไปมุดดงอะไรมาเนี่ย ก็เดี๋ยวผมจะต้องเก็บของกันแล้วครับ พี่พี่ เอฟ ซี เพราะว่าเราต้องลงจากป่าแห่งนี้ ก่อนที่มันจะสายหรือว่าจะเข้าสู่ในช่วงกลางวันนะครับ เป็นไรอ่ะ ฮะ เป็นไร หืม เป็นไร เป็นไร อยากกลับบ้านยัง หืม อะไรติดจมูกอ่ะ โอ้โห เก่งเก่งเก่ง เดี๋ยวเก็บของกันแล้วครับพี่ๆ เดี๋ยวผม จะออกจากป่าแห่งนี้ก่อนที่มันจะร้อนไปมากกว่านี้นะครับ เพราะว่าน้ำเราเหลือเพียงแค่ขวดเดียวนะครับผม เก็บข้าวของสัมภาระทุกอย่างเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวผมและเจ้าเสือ คงจะต้องกลับบ้านกันแล้วนะครับพี่ๆ เพราะในป่าแถบนี้นี่ขืนอยู่นานไปเนี่ยช่วงสายๆเนี่ยอากาศมันจะร้อนเอานะครับผมในช่วงนี้ ก็เริ่มต้นจะเข้าสู่ช่วงหน้าแล้งกันแล้วนะครับหมดในช่วงฤดูหนาว ที่พักจุดนี้ที่เราได้นอนค้างแรมไปในคืนนี้ก็ถือว่าเป็น ค่ำคืนที่วิเศษเลยนะครับ นอนสบายมากๆครับพี่ๆโดยเฉพาะ ฟูกที่นอนที่ผมได้เตรียมมานะครับหลายคนอาจจะดูว่ามันใหญ่เถอะทะแบบนี้นี่มัน มีน้ำหนักสักเท่าไหร่นะครับ น้ำหนักของเขาก็จะอยู่ประมาณสัก เอ่อเกือบจะสองโลนะครับ แต่ถือว่าเราแบกมาถึงจุดนี้เนี่ย เราก็สามารถนอนได้อย่างสบายนะครับพี่ๆ เอฟ ซี ครับ ก่อนเดินทาง จากกันไปในคลิปนี้เดี๋ยวผมจะให้เจ้าเสือมาทักทายพี่ๆใน ช่วงเช้ากันหน่อยนะครับเสือ อยากกลับบ้านยัง หืม กลับบ้านยัง ไม่รู้ว่าตอนเช้าเนี่ยไปไล่ควบหรือว่าวิ่งตัวอะไรนะครับผมนะ กระโจนออกจากที่นอนเขาตั้งแต่ยังไม่เจ็ดโมงเช้านะครับแล้วก็วิ่งหายไป ในป่าทินแถบนี้นะครับ โอเคเดี๋ยวถ้ายังไงในทริปนี้ผมแล้วเจ้าเสือ ขอลาพี่พี่ เอฟ ซี ไปแต่เพียงเท่านี้นะครับผมส่วนในโอกาสหน้าเนี่ย อาจจะมีบางทริปหรือเปล่าที่ผมจะพาเจ้าเสือเข้าป่านะครับแต่ว่าถิ่นป่าแถวบ้านผมเนี่ยไม่มีน้ำแล้วนะครับผมในโอกาสหน้าถ้าหาก พาเสือไปคงจะต้องเป็นในเขตป่าดิบชื้น นะครับก็ต้องหาวิธีกันเพราะว่าเขตป่าดิบชื้นเนี่ยค่อนข้างห่างไกลนะครับจากบ้านผม นะครับเดินทางไกล ในการเข้าป่านะครับ ไป เดี๋ยวจะลาไปแต่เพียงเท่านี้นะครับเจอกันใหม่ในโอกาสหน้านะครับผม ไปเสือ